สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ในขณะที่คนที่เป็นเสื้อแดงเนี่ยออกมาเรียกร้อง หาความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทย แต่ขณะเดียวกันอุ๊งอิ๊งเศรษฐา ก็มารำลึกถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมของนปช.เมื่อ 13 ปีที่แล้ว แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊งเศรษฐารำลึกเหตุการณ์สลายนปช.ขึงขังทวงคืนความเป็นธรรม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แพทองธารเนี่ยได้มีการทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ เนื่องในโอกาสวันสลายการชุมนุมของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือวนปช.เมื่อปี 2553 นะครับ แพทองธารบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า 13 ปีแล้ว วันแรกของการส่งทหารเข้ายึดพื้นที่ แล้วใช้กระสุนจริงกับประชาชน มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ถึงวีรชนผู้ต่อสู้ทุกท่าน ไม่มีวันไหนที่พวกเราจะลืมและขอยืนยันว่าจะเรียกร้องให้คืนความยุติธรรมกับผู้เสียสละ เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนต่อการทำงานของพวกเราในอนาคตเราสูญเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว นี่เป็นคำพูดของแพทองธารชินวัตร ส่วนเศรษฐาชินวัตร ขออภัยครับ ส่วนเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เศรษฐามีการทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าครบรอบ 13 ปี 10 เมษายน 2553 เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ผมขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสีย และขอให้กำลังใจทุกคนผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียม และขอประณามทุกความรุนแรงที่ผู้มีอำนาจกระทำกับประชาชน สิ่งเหล่านี้ จะไม่มีทางเกิดขึ้นในรัฐบาลเพื่อไทยและการอำนวยความยุติธรรมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นกัน 13 ปีเราไม่ลืม